ครับสวัสดีครับ มาดูวิธีการลง YouTube นะครับ อันดับแรกเราก็ หาตรงนี้ให้เจอนะครับเนี่ยคำว่า YouTube นะครับ หลังจากนั้นเรากดไปเลยครับ เข้าไป เสร็จแล้วเราก็ กดคำว่าบวกนะครับ บวกตรงนี้นะครับ กดบวกเข้าไป แล้วก็บันทึกอัปโหลดวิดีโอนะครับ แล้วก็หาวิดีโอที่เราบันทึกไว้นะครับ เช่นวิดีโอตัวนี้นะครับ นี่ฮะ
ตอนนี้นักเรียนปวช 1 ช่างยนต์นะครับ
เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดถัดไปครับ
อายุกี่ปีสายสุด
กดถัดไป
15 ตรงกลาง ตอนนี้นักเรียนปวช1 ช่างยนต์นะครับ
นะครับ กดถัดไป
อายุกี่ปี
เสร็จแล้วเราก็ เพิ่มอธิบายลงไปว่า ปวช 1 ช่างยนต์ ปวช 1 ช่างยนต์กำลัง
ตามไปเลย
โอเค ปวช 1 ช่างยนต์กำลัง ประกอบ เครื่องยนต์เล็ก เครื่องยนต์ ดีเซลเล็ก เสร็จแล้วนะครับ เราก็ กดอัปโหลดตรงนี้นะครับ อัปโหลดเลยครับ แล้วก็ ดูตรงนี้นะครับมันกำลังอัปโหลดอยู่นะครับ รอให้อัปโหลดนะครับแค่นั้นเองนะครับ ดูนะครับ ความเร็วในการอัปโหลดขึ้นอยู่กับความเร็วของเน็ตนะครับ ถ้าเน็ตเร็วก็จะอัปโหลดเร็วนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ไฟล์ที่เราจะอัปโหลดนะครับ ว่าไฟล์มันมีขนาด ยาวไหมนะครับ ปกติแล้วก็ไม่ควรเกิน3นาที นะครับ ไม่ควรเกิน 3-4 นาที ถ้าเกินกว่านั้นจะ อัปโหลดยากนะครับ อัปโหลดยากนะครับ ก็รอจนอัปโหลดเสร็จนะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็ ถ้าอัปโหลดเสร็จมันจะขึ้นคำนี้นะครับนี่ นะครับ ดูวิดีโอ หลังจากนั้นก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดตรงกลางวิดีโอนะครับ ไปดูวิดีโอเรา ครับ นะครับอัปโหลดเสร็จสมบูรณ์แล้ว กดตรงนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะโผล่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ มันจะ รอสักพักหนึ่งนะครับระบบกำลังจะตรวจสอบว่าวิดีโอนี้ ผิดกฎหมายหรือไม่ประมาณนี้นะครับ ถ้าตรวจสอบเสร็จแล้ว ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่มี นะครับ ไม่มีคำว่าเวลานะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปโหลดเสร็จที่สมบูรณ์ครับผม